SMG on Tour
บริษัทสยามกลการจำกัดนะครับนำโดย คุณ
SMG News Channel นะคะ ช่วง SMG on Tour อยู่กับตุ๊กตาพิชมนเช่นเคยนะคะ
วา ชยานะครับเจริญยิ่งนะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมคณะนะครับกับ
ค่ะจากกิจกรรมนะคะของกลุ่มสยามกลการที่เราได้จัดขึ้นนะคะ ภายใต้กิจกรรม
บริษัทสยามกลการและก็มากับทางท่านพลตรีธนทัศน์มาท้วมนะครับ
กลุ่มสยามกลการรวมใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ อบต.
ตรงนี้
บ้านคลังอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ภายใต้โครงการ Care and Share ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อการรวมมือรวมใจนะคะ แล้วก็รวมแรงของชาวสยามกลการทั้งคณะผู้บริหารและก็พนักงานนะคะ ในการรวบรวมของบริจาคนะคะ เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคณะผู้บริหารและก็พนักงานกลุ่มสยามกลการค่ะ ได้ร่วมบริจาคเงินสิ่งของนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคและยาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เราสามารถเอามาบรรจุลงในถุง Care and Share ค่ะ ได้ถึงมากกว่า 700 ถุงเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ ที่กลุ่มสยามกลการของเราได้ลงพื้นที่นะคะ เพื่อส่งต่อถุงยังชีพ Care and Share ให้กับชาวบ้านนะคะ ใน 7 หมู่บ้านในพื้นที่อบต.บ้านคลังนะคะอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตาจะพาทุกคนนะคะ มา on tour แล้วก็มาชมบรรยากาศในวันนี้ค่ะ ถึงความประทับใจในกิจกรรมครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ
ก็วัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้นะครับ ก็เนื่องจากในปีนี้เนี่ยได้เกิดอุทกภัยขึ้นหลายจังหวัด พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน ทางบริษัทกลุ่มสยามกลการก็ได้ เล็งเห็นแล้วว่าจะต้องมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ได้รวมกลุ่มกันในกลุ่มทั้งหมดทุกบริษัทนะฮะก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันได้บริจาคทั้งเงิน และสิ่งของ โดยสยามกลการก็นำมารวม แล้วก็ได้เข้ามามอบในวันนี้นะครับ เราก็เลยได้จัดทั้งหมดมาเนี่ย700 ถุง นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนประกอบอย่างอื่นในส่วนเกินอีกทั้งยารักษาโรค ก็นำมามอบให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ทาง ด้านมณฑลทหารบก ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในการดูแลพื้นที่นี้ ได้อำนวยความสะดวกและประสานงานเพื่อให้งานเนี่ยสำเร็จ ตลอดมาครับ
ค่ะตอนนี้จะอยู่กับพี่กำนันนะคะวันเฉลิมนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณสมยศนะคะตอนในฐานะตัวแทนของกลุ่มสยามกลการนะคะ อันนี้จะมีแผนกระจายไปยังหมู่บ้านต่างๆยังไงในพื้นที่บ้างคะ
ครับอันนี้เราจะแยกเป็นแต่ละหมู่ให้ผู้ใหญ่บ้านไปเพราะเราจะมีทะเบียนบ้าน
ค่ะ
แยกแจกตามละทะเบียนบ้าน
อืม
ถ้าบ้านไหนเข้าไม่ถึงเราก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไปให้ถึงบ้านครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัทสยามกลการนะครับที่วันนี้ได้เห็นความลำบากของชุมชนในตำบลบ้านคลังนะครับเพราะว่าน้ำก็ได้ท่วมมา1 เดือนแล้วต้องขอขอบคุณนะครับผมเป็นตัวแทนของชาวชุมชนตำบลบ้านคลังก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทสยามกลการนะครับเป็นอย่างสูงที่ให้ความสำคัญนะครับในตรงนี้ก็ผมเป็นตัวแทนคนในชุมชนตำบลบ้านคลังถึงจะมากจะน้อยตรงนี้ชาวชุมชนก็ดีใจนะครับที่ได้รับของที่ทุกท่านได้เป็นห่วงนะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับอำเภอบางบาลนะฮะประสบปัญหาอุทกภัยน้ำเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรตั้งแต่ประมาณวันที่ 14 กันยาที่ผ่านมา นับถึงปัจจุบันก็ประมาณเดือนครึ่งมาแล้วนะครับนะปัจจุบันเนี้ย จากบ้านเรือนราษฎรทั้งหมดเลย 12,400 หลังคาเรือน ถูกน้ำท่วมไป 7,900 กว่าหลังคาเรือน
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะจะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารและพนักงานกลุ่มสยามกลการนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาทุกครั้งเวลาสยามกลการเราจัดกิจกรรมใดๆเนี่ยเราก็จะได้รับความร่วมมืออย่างด้วยดีมาโดยตลอดนะคะวันนี้พวกเราในฐานะของทีมงานก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณของทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมที่ชาวสยามกลการนะคะ ร่วมกันช่วยแชร์ลิงสิ่งดีๆ ตอบแทนคืนสู่สังคมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ SMG News Channel ช่วง SMG on Tour ต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ พบกับตุ๊กตาได้ใหม่นะคะ ส่วนจะเป็นเทปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ